เอาเหรอ
เฉยๆใช่
มุกเหรอ มันอยู่ใกล้แล้วนะ ยังไงนั่น บีบครั้งเดียวได้แล้วเนี่ย เอา แล้วมันเลื่อนได้กี่ครั้ง
ปล่อยเร็วๆนะ
มันหนักหัว มันหนักหัว
ไอ้สายมันอยู่ข้างหลัง มีนั่นกั้นอยู่ด้วยบอล
ก็กั้นนิดหน่อยนิดหน่อยไงกั้นนิดหน่อย นาน น้องต้องรอเล่นเป็นคนที่สอง <laughs> น้องอย่าเล่นก่อน เราต้องเล่นทีหลัง <laughs> เมื่อ YayNoi อยากเล่นตู้จุ่ม
เอาสีเหลืองนั้นสีเหลืองนั้น
เออสีเหลืองนอนคว่ำหน้าอยู่แล้วทีนี้บุมก็เอา
สีเหลืองนั้น จะเอาอันนี้ใส่ห่วง
เอาอันนี้มาใส่ตรงนี้เหรอ
ใส่ห่วงใส่ห่วง
ใส่ห่วง
ห่วงพวงกุญแจมันอ่ะ
เออห่วงแหมแก เออจะเอาอันนี้นะคะ ใส่ห่วงสีทองทองนะคะ
เฮ้ย
อายอสิบบาทครับอะไรครับ มึงไปให้ถึงมันก่อนเถอะไหนเวลาอยู่ตรงไหน
นี่ไงสิบห้าวิ
อ่าอ๋อ มุม มันจะชนมันจะชนหลัง มันหมดเวลาเหรอ หรือบูมกดก่อน
ไม่ได้กด
อ๋อมันหมดเวลาเองใช่ไหม แค่เลื่อนไปแล้วมันจะลงเองใช่ไหม
ไม่เรากดให้มันลง แต่ว่า
กดให้มันลงยังไงบูมได้กดปุ่มนี้ไหมถ้าจะเอานะใช่ไหมอ๋อ
ก็ กดกด อ่าถ้าจะเอาก็กดแต่ว่าพอกดแล้วก็อันนี้
แค่ว่ามันต้องมาคีบตรงก้นก้นมันมันชิดแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืมก้นชิดละ
เพราะมันชิดแล้วไงเพราะว่าหัวมันโตไง
เอาก้นเหรอ
ก้นเหรอมันมันหัวมันโตน่ะน้องบูมว่า
เอา เอาไป
ไกลไหม
เออมันให้อีกเก้าวิ
แล้วเราโยกอันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ตอนตอนที่กดลงไปแล้วโยกไม่ได้แล้ว
มันแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราต้องทำไง เราต้องเหวี่ยงก่อนเหวี่ยงตอนมันจะลงเราทำนี้
ต้อง มันไม่ได้
ได้ไหม
มันไม่ให้เหวี่ยงแล้ว
เหรอ
ตรงๆ แล้วก็ กดหนึ่งกดสองแล้วก็ไม่รู้มันก็ปล่อยของมันเอง
กดหนึ่งกดสองอะไรไม่เรากดให้มันลงก็ได้หรือว่าเราไปเลงก่อนไปเลงข้างๆก่อนก็ได้
ดึงขึ้นมาแล้วนะมันก็ปล่อยลงนะ มันไม่แล้วแต่มันไม่ไปของเราสักที
เออมันดึงขึ้นอยู่อู้คือคือ
โอ้ไม่น่าได้
ตันไป โอ
อืม้ หลักชีพได้
กำไรกว่าเดิมอีกสุดท้าย
ไปกว่าเดิมอีก
เขาได้กำไรย้อนคนพวกนี้แหละ <laughs> ไอ้น้องพวกนั้นอะไม่ได้กำไรหรอก ใกล้กว่าเดิมอีกเหรอ ไกล คีบแม่งตูดสีเหลืองเลยคีบตูดสีเหลืองแล้วอัน
ยี่ตัวสีเหลือง
อืมคีบตูดสีเหลืองมาเลยตูดตูดหัวมันอะ หัวหรือตูด
เอาไหนเอาหัว
หัวคีบหัวสีเหลืองใหญ่ๆมาเลย มันหนักในหัวนะ โอ้ <laughs> ไปอีกยังยังอืม
อันนี้เลย ไก่ ไป